สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสครับแน่นอนครับกระแสวันนี้นะฮะหลายคนนั้นพยายามติดต่อเข้ามาในรายการของเราบอกว่าแหมคุณหนุ่มเมื่อวานพูดถึงเรื่องราวของประกันสังคมไปแล้วแรงงานในระบบนอกระบบไปแล้วว่าลูกจ้างเนี่ยจะได้รับเงินยังไงนะฮะสำหรับการเยียวยาในเรื่องของโควิด -19 ที่มีผลกระทบ อีกมุมหนึ่งก็มีเรื่องราวของ หนี้นะฮะก็คือลูกหนี้นั่นเองนะฮะผมเชื่อว่าเราหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะแยะมากมายแหละรวมถึงบัตรเครดิตซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ผ่อนบ้านหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามแต่แล้ววันนี้ เราไม่มีงานทำถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนครับว่ามีเรื่องราวของการ ประกาศหยุดสถานที่ทำงานบางแห่ง ทำให้เงินนั้นไม่ได้เข้ากระเป๋าเราแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ล่ะธนาคารต่างๆนานาสถาบันการเงินต่างๆนานาจะทำอย่างไรจะช่วยเราได้ยังไงนะครับวันนี้ครับเราพูดคุยกับทางท่านรณดลนุ่มนนท์นะฮะท่านเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับวันนี้จะมาตอบคำถามเหล่านี้ให้คุณได้ฟังกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณหนุ่มครับ
ขออนุญาตเราคุยกันแบบง่ายๆแบบว่าชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเลยนะครับท่าน
ครับ
นะฮะเห็นบอกตอนนี้มีมาตรการออกมารองรับแล้ว
ครับถูกต้องครับก็คือเรื่องของกระทบของโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คงนึกคิดว่าคงแค่ท่องเที่ยวนะครับแต่อย่างที่คุณหนุ่มเข้าใจนะครับในช่วงวันนี้เนี่ยผลกระทบของโควิด
ครับ
-19 เนี่ยมันกระทบกับทุกวงการนะครับทุกภาคธุรกิจไปถึงประชาชนรายย่อยนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางแบงก์ชาติเนี่ยก็มีมาตรการนะครับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ช่วยพักดอกพักหนี้ให้กับลูกหนี้
ยกหนี้เลยได้ไหมยกหนี้ให้เลย
ก็ไม่ถึงกับยกหนี้นะครับแต่เป็นการเลื่อนเวลาการชำระทั้งต้นทั้งดอกยืดเวลาการชำระหนี้นะครับไป
<laughs> ไม่ถึงกับยกหนี้ ครับ ครับผม
แต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการช่วยเหลือจากสถาบันการเงินมาส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับแต่เมื่อวันนี้เนี่ยมันไม่ทันการแล้วนะครับที่จะรอให้แต่ละคนเนี่ยเข้าไปเจรจากับสถาบันการเงินทีละรายทีละราย
ครับ
ทางเราทางแบงก์ชาติกับทางธนาคารพาณิชย์กับแบงก์ของรัฐ แล้วก็ ธนาคารที่ไม่เกี่ยว
สถาบันการเงินทั้งหลายไฟแนนซ์ทุกอย่างทุกที่ครับ
เงินนันแบงก์ใช่ ก็มาร่วมมือกันคิดว่าเราควรที่จะกำหนดเป็นบรรทัดฐานนะครับให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นการทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตกลงกันได้ว่าเราควรที่จะมีมาตรการที่เป็นมาตรการที่เยียวยาลูกหนี้กลุ่มนี้โดยทั่วไป
ครับ ฮะ ครับ
ตั้งแต่วันที่1 เมษายนนี้ก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้เนี่ยทุกคนนะครับ
1 เมษายนนะครับ
ครับ
โอเคผมขออนุญาตเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้เลยบัตรเครดิต บัตรเครดิตเนี่ยทำยังไงฮะคือทุกวันนี้เนี่ยบัตรเครดิตเขาใช้กันรูดกันไปแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้ประชาชนคนไทยทั้งหลายผ่อนบัตรเครดิตถูกไหมฮะคือไม่มีตังค์ไปผ่อนก่อนเอารูดก่อนแล้วก็ไปผ่อนเอา
ครับ ครับ
แต่วันนี้งานไม่มีเงินไม่มีมาตรการการเยียวยาของทางภาครัฐที่ได้มีการจ่ายมาเอาอย่างประกันสังคม
ครับ
สมมุติว่าเงินเดือนเพดานสูงสุดก็อยู่ที่ 15,000 ต่อให้คุณมีเงินเดือนอยู่ที่100,000คุณได้รับ
ครับ
7,500 เพราะว่าเขาจ่ายแค่ครึ่งเดียว
ใช่ครับ
50% ถูกไหมฮะอ่ะกรณีเป็นคนงานนอกระบบก็คือไม่ได้มีประกันสังคมทางกระทรวงการคลังเขาจ่าย 5,000 บาท
ครับ
แต่นี่แหละนี่บัตรเครดิตทำยังไงครับท่าน
ครับ ครับถูกต้องครับถึงเราจะมีรายได้ขึ้นมาจากสวัสดิการต่างๆเนี่ยแต่ถ้ายังมีหนี้อยู่เนี่ยมันก็เป็นความทุกข์ใจของประชาชนถูกไหมครับ
มากครับ
บัตรเครดิตก็เสมือนหนึ่งที่ใช้คล้ายๆเงินสด
อืม
ในการใช้จ่ายของประชาชนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย หนี้สินของบัตรเครดิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ค่อนข้างจะสูงกับประชาชนที่ต้องชำระทุกๆเดือน
ครับ
และกฎกติกาของสถาบันการเงินเนี่ยจะบอกว่าถ้ามีการค้างชำระเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องใช้ คืนเนี่ย 10% ของเงินที่ค้างชำระในแต่ละเดือนซึ่ง
นั่น คือหมายความว่าคือถ้าเกิดครบสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยนะฮะเรารูดไป10,000เราต้องจ่าย1,000 ขั้นต่ำ
ก็หมายความ ถูกต้องครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นหนี้เสียแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าตรงนี้คงไม่ไหวนะครับ
อืม
10,000เป็นพันพันหนึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีค่าเยอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยตกลงกันว่าเอาละถ้าเช่นนั้นเนี่ยก็ลดในเรื่องของขั้นต่ำลงมานะครับให้เหลือ
อืม
5%
คือจ่ายแค่ 5%
ครับ
สมมุติว่าใช้ไป10,000แทนที่จ่าย1,000จ่ายแค่500
ถูกต้องครับ ครับครับ
ถูกไหมฮะ อันนี้คือช่วยแล้ว
ช่วยแล้วแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะยังมีเงินที่ค้างชำระอยู่ถูกไหมครับ
ครับ อ่า
สิ่งที่ค้างชำระเนี่ยเราบอกสถาบันการเงินว่าตรงนี้เนี่ยเขาโดนอัตราดอกเบี้ย18% ที่คงเหลือเนี่ยมันอัตราสูงมากนะครับ
อืม
18% ช่วยเปลี่ยนไอ้วงเงินที่ค้างชำระเนี่ยให้เป็นวงเงินระยะยาวสินเชื่อระยะยาวให้ยืดอายุของมันแล้วก็ลดดอกเบี้ยลงมา อันนี้ก็เป็นอีก
อ่า
แนวทางหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่ถือบัตรเครดิตเนี่ยจะได้2เด้งครับ
ครับ สองเด้งก็คือ 1 เนี่ย
1 เด้งก็คือว่าชำระขั้นต่ำเนี่ยแค่
5%
5% 2 เงินที่ค้างชำระอยู่เนี่ยเปลี่ยนเป็นหนี้ระยะยาวดอกเบี้ยถูกลงอายุของการชำระหนี้ก็ยาวขึ้น
ครับ ดอกเบี้ยเหลือเท่าไหร่ฮะ
ดอกเบี้ยอันนี้แล้วแต่ที่ตกลงกันครับกับสถาบันการเงินแต่ละแห่ง
ครับ
นะครับก็คุยกันถ้ากระทบมากเขาก็ คุยกันละว่าคงต้องให้ความช่วยเหลือมากขึ้นหน่อยนะครับแต่คน
ครับคือห ลายคนเขากลัวกันอย่างนี้ครับท่านคือสมมุติว่าโอเคผมจ่ายไป500 บาทถูกไหมฮะ
ครับ
แน่นอนครับว่าตัวต้นเองมันยังอยู่ทีนี้พอมันยืดออกไปปุ๊บเนี่ย ดอกมันจะยิ่งไปทบใหญ่เลยทบทบทบคือมันเลยกลายเป็นว่า ดอกคือสุดท้ายพอมันผ่านวิกฤตนี้ไปกลายเป็นว่าเราเป็นหนี้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับครับ ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันนะครับสำหรับคนที่มีกำลังที่จะใช้หนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้สถาบันการเงินเนี่ยบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีกำลังและไม่ได้ผลกระทบซึ่งตอนนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะครับก็ให้สถาบันการเงินเนี่ยช่วยให้เงื่อนไขพิเศษกับกลุ่มเหล่านั้น
อืม
เพราะว่าถ้าใช้เงื่อนไขมาตรการนี้เนี่ยอย่างที่คุณหนุ่มพูดถึงก็จะมีดอกที่ไปพอกหางหมูในช่วง ปลายๆซึ่งมันก็จะทำให้เป็นภาระกับลูกหนี้เพราะฉะนั้นก็บอกว่าถ้าคุณเป็นลูกหนี้ที่มีกำลังและมี
ครับ อืม
การชำระเงินได้เนี่ย
ครับ
ก็ขอเงื่อนไขพิเศษให้กับลูกหนี้กลุ่มนั้น
อืมอืม
นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็อย่างที่เข้าใจนะครับว่าถ้ามีเงินค้างชำระเนี่ยแล้วมีค้างดอกเยอะเนี่ยก็ช่วยเจรจากับลูกหนี้ในเงื่อนไข
ครับ
ดอกเบี้ยเงื่อนไขของระยะเวลาที่ชำระให้ยาวขึ้นเพราะดอกเบี้ย
ครับผม
18% เนี่ยคิดบนพื้นฐานของดอกเบี้ย OD ครับที่มันจะ รันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะปรับรูปแบบของสินเชื่อนี้ให้มันเป็นรูปแบบระยะยาว
อืม
ภาระของลูกหนี้ก็จะลดลงครับ
เราสามารถที่จะขอโทษนะฮะคือในเมื่อมันมีเรื่องของโควิดเข้ามาเนี่ยแล้วประชาชนเดือดร้อนอยู่อย่างนี้แล้วงานเงินก็ไม่มีทำกันแบบเนี้ย
ครับ
เราหยุดดอกเลยไม่ได้เหรอฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจรจากับลูกหนี้แต่ละรายอันนี้ผมบอกว่าต้องเรียนคุณหนุ่มว่านี่เป็นมาตรฐานขั้นต่ำทุกคนให้ทุกคน ทั่วไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าลูกหนี้มีความเดือดร้อนมากกว่านี้เนี่ยอันนี้เป็นการเจรจาในแต่ละรายได้
แต่นี่ไปเจรจา
อันนี้คือปูพรมทุกคนที่มีผลกระทบคือจะได้อย่างนี้เบื้องต้นได้เลยคือ1คือขั้นต่ำ
ครับ
5% แต่ถ้าท่านเนี่ยคิดว่าโอ้
อืม
5% ก็คงไม่ไหวอันนี้ไปเจรจากับสถาบันการเงิน ได้ต่อนะครับอันนี้คือแล้วก็ตอนนี้นะครับต้องเรียนว่ามาตรการนี้เนี่ยเป็นแค่ขั้นต่ำสถาบันการเงินทุกแห่งตอนนี้มีอะไรที่
ครับ
on top กับ มาตรการนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นว่าทุกคนที่มีผลกระทบจากโควิด
ครับท่านครับ
-19 เนี่ยได้ตรงนี้แต่ทุกสถาบันการเงินก็จะดูแลท่านนะครับถ้าท่านถูกกระทบมากเนี่ยก็จะได้มากกว่าที่เราเสนอตรงนี้ครับ
ครับผมทีนี้ไอ้ประเด็นเนี้ยฮะอย่างที่ผมถามไป สมมุติว่าสมมุตินะฮะนี่ผมสมมุติ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปจ่ายค่าบัตรเครดิต 5% นะฮะสมมติผมใช้ไป10,000ผมไปจ่าย500บาท
ครับ
นะครับแล้วผมอยากจะบอกเลยว่าไอ้500เนี่ยสมมติอ่ะมันต้องมีเหตุแบบนี้ไปถึง3เดือน
ครับ
3เดือนเนี้ย ยกมือไหว้ละจะเก็บดอกผมเลยได้ไหมขอดอกให้มันหยุดไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเริ่มต้นใหม่หลังจากพ้นวิกฤตไป
อันนี้ได้ครับคือขึ้นอยู่กับ อย่างที่ว่าเจรจากับ
ไปเจรจา
สถาบันการเงินครับแล้วเราคุยกันแล้วนะครับในวงของชมรมบัตรเครดิตชมรมบัตรสินเชื่อสู่บุคคลนะครับว่า
แล้ว แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้นะ
อันนี้ก็เข้ามาผ่านทางแบงก์ชาติดูนะครับถ้าคิดว่า ไอ้ความภาระของลูกหนี้เนี่ยมันมากกว่าที่คิดนะครับแล้วก็เจรจากันอาจจะมีปัญหาขรุขระเราคิดว่าตอนนี้สถาบันการเงินเห็นนะครับเล็งเห็นถึงออกมาตรการนี้ไงครับว่ายังไงเนี่ยผลกระทบของโควิด
อืม
-19 เนี่ยมันรุนแรงมากนะครับ
อ่า
เราอยากจะส่งผ่านไอ้มาตรการนี้ให้ถึงประชาชนอย่างทันการนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลารอไม่ได้แล้วอย่างที่ท่านว่าสวัสดิการมาแต่มีหนี้ท่วมหัวขนาดนี้ก็คงไปไม่ไหวเพราะฉะนั้นการเจรจาต้องทำอย่างเร่งด่วนครับ
ครับ อ่า ครับ มีทีมงานเราบอกว่าอะไรผ่อน 0% แล้วผ่อนต่ำกว่านี้ได้ไหมเขาถาม
อันนี้มันจะมีอีกอันนึงนะครับในโครงการคือว่าถึงกับเป็นหนี้เสียเลยอันนี้มันมีโครงการคลินิกแก้หนี้
ฮะ อืม
ท่านคุณหนุ่มคงได้ยินนะครับคลินิกแก้หนี้เนี่ยคือการให้ลูกหนี้เนี่ยไปเจรจากับ
ครับ อืม
กลุ่มที่ได้เป็นคลินิกแก้หนี้เนี่ย
ครับ
ที่สามารถที่จะปรับโครงสร้างหนี้ให้ยาวขึ้นดีขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 4-7% เท่านั้นเองเป็นดอกเบี้ยระยะยาวอันนั้นก็เป็นวิธีการแก้ไขในแง่ของการที่มีบัตรเครดิตที่ไม่ไหวและดอกเบี้ย
อืม
0%
ครับ
นะครับ
อืมอ่ะโอเคอันนี้คือเรื่องของบัตรเครดิตถูกไหมฮะต่อไป
ครับ ครับครับ
บ้านมั้งฮะ
อ่ะบ้าน
บ้านนี่ทำยังไงครับโอ้โหทุกวันนี้ขอโทษนะฮะผมผ่อนบ้านเนี่ยคือจ่ายดอกมากกว่าต้น
ครับครับ
ผมแค่นี้มันก็ลำบากมากอยู่แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เงินก็ไม่มีทำยังไงครับท่าน
ครับครับ สิ่งที่จะให้กับ กลุ่มลูกหนี้นี้โดยทั่วไปนะครับที่เราคุยกันในขั้นต่ำนะครับก็คือถ้าเป็นสินเชื่อบ้านวงเงิน3ล้านบาทไม่เกิน3ล้านบาทเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับอันแรกเลยคือ
อืม
พักชำระต้น3เดือน นะครับพักชำระต้น 3 เดือนนะครับอันนี้
พักชำระต้น 3 เดือนแต่ดอกจะต้องจ่าย
ดอกนี่เราบอกให้ทุกแห่งเนี่ยต้องพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามความเหมาะสมของแต่ละรายนะครับเพราะอย่างที่คุณหนุ่มเข้าใจเลยว่าในช่วงการกู้บ้านในช่วงแรกๆเนี่ยดอกมันจะมากกว่าต้นอยู่แล้ว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการพักต้นแค่3เดือนเนี่ยคงจะไม่ช่วยลูกหนี้มากนัก
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ได้ส่งสัญญาณไปแล้วครับว่า ขั้นต่ำสิ่งที่คุณต้องให้เลยกับลูกหนี้คือเงินต้น3เดือน
เราบังคับใช้ไม่ได้ฮะทำไมเหมือนกันเราต้องไปขอความร่วมมือจากเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไม่ได้แล้วครับเพราะว่าธนาคารก็อย่างงู้นอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลกระทบของลูกหนี้แต่ละรายด้วยครับเราต้องดูในเรื่องของสภาพคล่องของสถาบันการเงินด้วยว่าเขามี
อืม
มากน้อยแค่ไหนถ้าเรา ให้กับทุกรายเนี่ย
ครับ
มันก็จะเรื่องของกำลังการช่วยเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับคนที่ถูกกระทบมากเนี่ยควรที่จะได้มากกว่าอีกคนหนึ่งเป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ3เดือนก่อนแต่ถ้าลูกหนี้เนี่ยมีผลกระทบมากก็ควรจะให้เขามากกว่าคนที่ผลกระทบอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักครับ
ครับ ครับ อืมทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเขาไปขอผ่อนปลนหนี้นะฮะหรือว่าไปขอลดดอกเบี้ยหรือขออะไรก็แล้วแต่อย่างเมื่อกี้ที่ท่านบอกมาว่า
ครับ
ธนาคารเดี๋ยวจะพิจารณาให้
ครับ
ในเป็นรายๆไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
แต่วิธีการเนี่ยต้องเรียนตอนนี้เนี่ยวิธีการเนี่ยนั่งไปนั่งเจรจา call center เนี่ยโอ้โหตอนนี้ เข้าไม่ถึงต้องเรียนท่านเพราะว่า
คือเขาไม่ถึงหมายความว่าระบบล่ม
ระบบไม่ถึงกับล่มหรอกครับแต่คนเข้ามาขอ
เหรอฮะ
เจรจาลูกหนี้เนี่ยเยอะมากครับ
เยอะสิฮะตอนนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้สถาบันการเงินทำก็มีช่องทางอื่นๆด้วยเช่นใช้แอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
ส่งทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง mobile banking ที่จะใช้วิธีการเจรจาในรูปแบบนั้นก็คือสมัครมาก่อนนะครับว่าคุณมี สิ่งที่ต้องการที่จะให้แบงก์เนี่ยหรือสถาบันการเงินเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนเฒ่าคนแก่หรือคนไม่มีความรู้คนยากจนเขาอาจจะเล่นไม่เป็นแอปพลิเคชันอะไรเหล่านี้เนี่ย
ครับก็ต้องมีช่องทางที่อาจจะตอนนี้ก็คือทางสถาบันการเงินเองเนี่ยเป็นคนที่เชิงรุกเข้าไปนะครับไม่ใช่ให้รอลูกหนี้เข้ามาหาเรานะครับเพราะว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเข้ามาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็มีวิธีเชิงรุกถ้าเป็นคนหนุ่มสาวอย่างพวกเราเนี่ยก็คงจะใช้แอปนะครับแต่ถ้าเป็นคนรุ่นอย่างที่ท่านว่าเนี่ยก็คงต้องหาวิธีการที่จะไปหา
อืม ครับ
ช่องทางนะครับที่จะคุยกับลูกหนี้กลุ่มนั้นนะครับแต่นี่สัญญาณชัดเจนครับเพราะแบงก์ชาติบอกว่ามาตรการช่วยเหลือเนี่ยมันจะไม่เป็นผลเลยนะครับถ้าลูกหนี้เนี่ยไม่เข้าถึงได้ในการหารือกับ
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม คือไอ้ตอนนี้สิ่งที่น่ากังวลใจอย่างหนึ่งครับอย่างที่ท่านบอกว่าอ่ะโอเคถ้างั้นลูกหนี้นะไปคุยกับสถาบันการเงินที่คุณเป็นลูกหนี้เขาอยู่ถูกไหมฮะอ่ะ
ครับครับ
ปรากฏสถาบันการเงินก็บอกไม่ได้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาจะต้องมาไปร้องอาจต้องมาร้องแบงก์ชาติเขาจะเข้าถึงได้เหรอฮะ
อันนี้เรามี call center ของเราเหมือนกันนะครับ1213นะครับที่จะพร้
อ่ะ 1213นะจดไว้นะฮะ
อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนนะครับถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสถาบันการเงินและอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับว่าเราให้สถาบันการเงินรายงานเรามานะครับว่าความคืบหน้าในการเจรจากับลูกหนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะติดตามว่าประสิทธิผลในการนำมาตรการนี้มาช่วยเหลือเนี่ยเข้าถึง
ครับ
เร็วและทันการไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งคือมีรายงานมาให้เราตลอด
อ่ะ ครับ
2ถ้าท่านคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับโทรมา1213เรามี call center ที่จะพร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนของประชาชนครับ
โอเค ครับผมอ่ะแน่นอนนะคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านบอกไว้นะฮะว่าคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตคุณผู้ชมเนี่ยก็คนที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณต้องจ่ายขั้นต่ำ 10% วันนี้คุณจ่าย 5% ส่วนเรื่องของดอกเบี้ยนะฮะคือขอคุยเป็นรายๆไปถ้าเกิดว่าโอ้โหมันรายได้มันไม่มีจริงๆหรือไม่มีเงินจริงๆเนี่ยเข้าไปขอผ่อนปลนเลยว่า 5% ผมก็ไม่มีจ่าย
ครับ
ณวันนี้
ครับ
รวมถึงดอกเบี้ยต่างๆนานาอาจจะขอวันนี้ดอกเบี้ยหยุดไปก่อนหยุดเดินเลยได้ไหมแล้วอีก3 เดือนเดี๋ยวมาว่ากันไปขอได้
ครับ ครับ แล้วต้องเรียนท่านว่าพอสถาบันการเงินเห็นมาตรการนี้ในขั้นต่ำตอนนี้ ในมาตรการของแต่ละแบงก์เนี่ยเท่าที่ผ่านจับตาดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ครับ
เขา offer ให้กับลูกหนี้เยอะกว่านี้นะครับบางคนเริ่มลดดอกเบี้ยให้เป็นทั่วไปด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้รายละเอียดของแต่ละแบงก์เนี่ย
อืม อืม
หรือการสถาบันการเงินเนี่ยก็สามารถจะดูได้จากมาตรการของแต่ละแบงก์แต่อันนี้ต้องเรียนว่านี่คือขั้นต่ำแต่สิ่งที่แบงก์ชาติต้องการเห็นก็คือการพิจารณาลดดอกเบี้ยให้
โอเค ครับ
ตามความเหมาะสมกับทุกรายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรายืนยันแล้วก็ทางธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินทุกแห่งก็ร่วมมือแล้วก็เห็น
ครับ
เรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องช่วยเหลือลูกหนี้ครับ
โอเคครับอ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าคนมีรถคนซื้อมอเตอร์ไซค์ฟังให้ดีอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าไฟแนนซ์นี่โอ้โหบางทีก็โหดเหมือนกันนะฮะตอนนี้ไม่มีเงินจะผ่อนกันยังไงจะยึดรถเราไหมแล้วมีมาตรการยังไงในการช่วยเหลือคนที่เป็นลูกหนี้ของไฟแนนซ์ต่างๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับขออนุญาตนะฮะแบงค์ชาติคุมธนาคารได้จริงๆใช่ไหมฮะ
ครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติแล้วก็ นันแบงค์ที่อยู่ภายใต้กำกับเนี่ยก็
ครับ
สามารถที่จะช่วยกันดูแลได้ครับเรื่องนี้ครับ
โอเคถ้าเกิดเราจะใช้คำว่าถ้าเราไม่ใช้คำว่าขอความร่วมมือเราใช้คำว่าขอสั่งเลยได้ไหมฮะ
แต่ต้องเรียนท่านว่ามาตรการนี้เนี่ย มันเป็นมาตรการที่เราเห็นพ้องต้องกันแล้วผมว่าภาษาที่เราใช้เนี่ยเราเข้าใจตรงกันนะครับเราไม่ต้องถึงใช้ภาษาคำว่าสั่งแต่เพียงแต่ว่าขอความร่วมมือเนี่ยผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่แบงก์ชาติส่งไปให้ทุกแห่งเนี่ยเขาเข้าใจดีครับ
ครับ โอเคครับอ้าวถ้างั้นผมขออนุญาตมาถึงเรื่องของ
ครับ
รถยนต์บ้างรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์
ครับ
โอ้โหหลายคนต้องผ่อนน่ะแล้ววันนี้งานหยุดไม่มีเงินแล้ว
ครับ
สวัสดิการต่างๆนานามันไม่เพียงพอในสิ่งที่เขาต้องใช้จ่ายอยู่แล้วต้องมานั่งผ่อนรถอีก
ครับ ครับ
แล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ทำยังไงฮะ
ครับก็เป็นมาตรการคล้ายคลึงกับบัตรเครดิตนะครับเราก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าเอาถ้าท่าน เช่าซื้อคือกู้ยืมมาเพื่อซื้อมอไซค์วงเงินไม่เกิน 35,000 บาทนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
35,000 บาท มอไซค์นะครับ
มอเตอร์ไซค์30,000เขาไม่ค่อยขี่กันแล้วฮะเดี๋ยวนี้เขาไปขี่กันนู่นน่ะ60,000 70,000นะ
โหนะแต่นี่เราต้องเรียนว่าอันนี้คือเป็นมาตรการขั้นต่ำสำหรับคนที่เราคิดว่าเขาเดือดร้อนจริงๆเพราะมอไซค์ตอนนี้เพื่อจะใช้เป็นการทำอาชีพเนี่ย
ครับครับ อ่า ครับครับ
ก็คงอยากจะกำหนดไว้ก่อนเป็นขั้นต่ำแต่ต้องเรียนว่าตอนนี้สถาบันการเงินก็มีการให้กับลูกหนี้กลุ่มที่ท่านพูดถึงอันนี้คือปูพรมนะครับว่า
อืม อืม
ถ้าวงเงินไม่เกิน 35,000 บาทและรถยนต์เนี่ยไม่เกิน 250,000 อันนี้เราถือว่าอยู่ในเข้าข่ายที่ ถ้าได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย ก็จะให้สถาบันการเงินเนี่ยพัก
อืม
ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา3เดือน
พักชำระเงินต้น
และดอกเบี้ย
และดอกเบี้ย
ครับ
คือไม่ต้องผ่อน
ครับก็ในช่วงนี้ก็ว่างเว้นไปเลยทั้งดอกทั้งต้น
3 เดือน
3เดือน
ไม่ต้องผ่อนเลย
ครับ และหรือนะครับสถาบันการเงินก็มีอีกทางเลือกหนึ่ง
ฮะ
คือพักชำระต้นเป็นเวลา6เดือน
พักชำระต้น6 เดือน
แต่ดอกยังเดินอยู่แต่ก็
และแต่ละเดือน
ในอันนี้จะต่างกับบ้านนิดนึงครับเพราะว่าต้นเนี่ยมันมากกว่าดอก
ฮะ อ่า
เพราะว่า รูปแบบของสินเชื่อมอไซค์สินเชื่อรถเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ในแต่ละเดือนเนี่ย ต้น จะมากกว่าดอกเพราะฉะนั้นการที่พักต้นเนี่ย
ครับ
ผู้กู้เนี่ยจะได้ประโยชน์
อืม
มากกว่า
ผู้กู้ได้ประโยชน์มากกว่าบ้าน
บ้าน ถูกไหมครับ
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
คือก็คือ3 เดือนนี้คือคุณหยุดไปเลยไม่ต้องจ่ายเลย
ครับ
คุณไป
คือมี2ทาง
อ่า
สถาบันการเงินตอนนี้ทุกแห่งเนี่ยก็กำหนดมาตรฐานมาแล้วว่าอยากจะเลือกแบบไหนแบบแรก คือให้ลูกหนี้เนี่ยพักต้นพักดอก3เดือนไปเลย
อ่า ครับผมอ้าวแล้วอย่างพวก
อีกแบบหนึ่งก็คือ
ครับ
พักต้น6เดือนครับ
พักต้น6 เดือน
ครับ
นะอันนี้คือไปติดต่อได้เลย
ครับอันนี้
ทางไหนฮะ
ติดต่อแต่ละธนาคารที่
ที่คุณไปผ่อนเขา
ขึ้นไปผ่อนเขาบริษัทเช่าซื้อที่คุณไปผ่อนเขา
แต่ leasing บาง leasing เนี่ยเขาไม่ได้ร่วมด้วยเนี่ยฮะ
เพราะว่าเขาไม่อยู่ภายใต้กำกับของเราถูกไหมครับ
แล้วจะทำยังไงฮะแบบเนี้ย
อันนี้ผมคิดว่าตอนนี้เราคุย ก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเพิกเฉยนะครับตอนนี้เราไปคุยกับกลุ่มนั้นว่าในเมื่อทุกแห่งเนี่ยเขาทำแล้วเพราะบริษัทลีสซิ่งที่มาอยู่ภายใต้กำกับเนี่ยก็ควรจะ
ครับ
ช่วยเหลือลูกหนี้ด้วย
แล้วใครดูแล leasing พวกนี้อยู่ฮะใครคุมอยู่ฮะ
อันนี้ก็ เขาไม่ได้มีคนที่ดูแลกำกับเขาโดยตรงครับ
โอ้โหอย่างนี้มันก็ลำบากเลยเพราะว่าเขาเองก็เป็นผู้ประกอบการเหมือนกัน
แต่ผมคิดว่าลูกหนี้เนี่ย ก็จะสะท้อนมาให้เราเห็น
ครับ
นะครับสมมติว่าที่ได้ที่คุยกับพวกลีสซิ่งกลุ่มนี้เนี่ยผมว่าเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกหนี้แล้วก็มีมาตรการที่เขาออกมาในช่วงที่ผ่านมาแต่อาจจะไม่เข้มข้นเท่าของเรานะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยที่ได้คุยกับ หลายแห่งแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ถ้ามาตรการออกมาอย่างนี้เนี่ยเขาก็คงต้องปรับมาตรการเขาให้เทียบเท่ากับ
อืม อ่า
มาตรการของเรา
โอเคงั้นก็ฝากทางถ้าเกิด
นะครับ
leasing ดูอยู่ขอนะครับช่วยคนไทยหน่อย
ครับครับ
ตอนนี้มันปัญหามันเกิดแล้วนะฮะคือทางแบงก์ชาติเองก็ออกมาตรการแต่แบงก์ชาติก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมคุณได้
ครับ
เพราะมันอยู่นอกเหนือระบบของแบงก์ชาติไม่ได้เกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นต้องเป็นการขอความร่วมมือจริงๆนะฮะว่าตอนนี้อยากให้ดำเนินรอยตามในสิ่งที่แบงก์ชาติกำลังทำก็คือพักหนี้3เดือน
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะทั้งต้นทั้งดอกหรือจะพัก
ชำระต้น6เดือน
ชำระต้น6เดือน
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะพักชำระต้น6เดือนไปเลยจ่ายแต่ดอก
ครับ ครับ ครับ
คืออันนั้นก็เป็นทางออกที่ดี
แต่ต้องเรียนท่านว่าไอ้นี่คือขั้นต่ำเนาะ
อ่า
สถาบันการเงินไหนเนี่ยที่สามารถที่จะทำได้มากกว่านี้เนี่ย
ครับ
โอ้นี่จะเป็นอะไรที่ลูกหนี้เนี่ยก็คงจะเห็นประโยชน์
ฮะ
กับลูกหนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราบอกว่านี่คือขั้นต่ำแต่ถ้าสถาบันการเงินในเนี่ยที่ยื่นข้อเสนอให้กับลูกหนี้เนี่ยได้ดีกว่านี้
อ่า ครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นเหมือนกันครับ
ครับผมท่านครับเอาแบบกระชับกระชับเลยนะ
ครับครับ
กยศพักไหมฮะนี่กยศ
นี่กยศไม่ได้เกี่ยวกับโครงการทางด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับทางด้านผู้ดูแลนะครับที่เกี่ยวกับกยศนะครับ
อุ้ย เหรอ
ก็มีวิธีการที่กำลังคุยกันอยู่
พวกกู้เงินเรียนนี่ก็ต้องจ่ายกันอยู่อย่างนี้เหรอ
ไม่หรอกครับผมคิดว่าตอนนี้ก็มีมาตรการของรัฐนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับที่ดูแลในเรื่องกยศอยู่ซึ่งเราก็คุยกันอยู่ตอนนี้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะแค่ลูกหนี้บ้านลูกหนี้รถแต่อย่างที่ท่านว่ามีคนกู้ยืมในลักษณะอื่นๆอีกซึ่งอันนี้ก็เป็นการที่เราคุยกันอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเร่งดำเนินการลดหนี้ลดดอกอะไรให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
ฮะ เออ ครับ อืม โอเค ครับ อ่ะที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือผู้ประกอบการ
ครับ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าพอถูกปิดสถานที่ไปต่างๆนานา บางทีพังทลายเลยชีวิตพังทลายเลยไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเพื่อที่จะแบบว่ามาสร้าง อย่างบางทีร้านเสริมสวย
ครับครับ
ร้านอาบน้ำหมานู่นนี่นั่นต่างๆนานาโอ้โหปิด
ครับครับ
รีสอร์ทโรงแรมทำยังไงฮะ
ครับก็ตอนนี้นะครับสำหรับลูกหนี้ธุรกิจ ทุกประเภทเนี่ยที่จริงสถาบันการเงินมีมาตรการช่วยอยู่นะครับแต่อาจจะเข้าไม่ถึงกลุ่มที่เราคิดว่าเร่งด่วนอย่างที่ท่านว่าโดยเฉพาะกลุ่มลูกหนี้รายย่อยจริงๆผู้ประกอบการรายย่อยรายได้วงเงินเนี่ยไม่เกิน20ล้านเนี่ย
ครับ อืม
โอ้กว่าเขาเข้าไปถึงเจรจา กับเจ้าหนี้เนี่ยคงจะไม่ทันการอย่างที่ท่านว่า
ครับ
สภาพคล่องเขาไม่มีแล้ว
อืม
ต้องตอนนี้ช่วงนี้ก็ปิดกิจการเพราะเปิดกิจการไม่ได้
ฮะ
ก็ต้อง เข้าถึงให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นขั้นต่ำที่เราคิดถึงตอนนี้คือว่าถ้าเป็นธุรกิจ
ครับ
SME Micro Finance Nano Finance วงเงินไม่เกิน 20 ล้านเนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือต้องพักชำระเงินต้นให้ลูกหนี้กลุ่มนี้โดยทันทีนะครับโดยทั่วไปถ้าถูกผลกระทบจากโควิดนะครับ
ครับ ครับ อา
แล้วก็พิจารณาลด ดอกเบี้ยให้ตามสถานการณ์ของลูกหนี้ SME เป็นรายๆไปเช่นเดียวกับสินเชื่อบ้านครับ
ครับ แล้วอย่างกรณีที่บางทีแม่ค้าแม่ขายเองโอ้โฮเงินลงทุนแทบจะไม่มีแล้วกู้ได้ไหมครับกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือไม่คิดดอกเบี้ยเขาได้ไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่เราอยู่ในมาตรการเมื่อตอนปลายเดือนที่แล้วนะครับให้สถาบันการเงินเนี่ย
อา
ช่วยให้เงินกู้ยืมเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้ด้วยเป็น working cap ได้ครับแต่ดอกเบี้ยก็จะถูกเพราะว่าตอนนี้ที่จริงเนี่ยทางธนาคารออมสินเนี่ยมีซอฟท์โลนมาให้ธนาคารพาณิชย์
กู้ได้ แล้วดอกอะครับ ครับ
ที่ดอกเบี้ยไม่เกิน 2% อันนี้ก็จะช่วยกู้ให้ดอกเบี้ยซอฟท์โลนให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้ได้ครับ
อืม ครับ ครับผมที่ถามแบบนี้เพราะว่าผมกลัวว่าประชาชนคนไทยที่ขอโทษนะฮะที่แบบไม่มีรายได้แล้วตอนนี้หรือว่ายากจนอยู่ตอนนี้จะลำบากมากขึ้นต้องไปนั่งกู้เงินแบบนอกระบบกู้หนี้นอกระบบแล้วโอ้โฮดอกเบี้ยร้อยละ10ร้อยละอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ไม่อยากให้มีแบบนั้นเกิดขึ้นถ้าเกิดทางภาครัฐเองเนี่ยพอจะเห็นใจช่วยเหลือเพราะว่ามาตรการแบบนี้
ครับ ครับ
มาช่วยกันเยียวยาแบบว่าให้กู้เงินโดยที่แบบดอกเบี้ยไม่ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ได้ไหมท่าน
ก็ อันนี้อาจจะต้อง ดูในเรื่องของต้นทุนที่เรา เกิดขึ้นกับระบบสถาบันการเงินนะครับแต่ก็อย่างที่ท่านว่าต้องให้ต้นทุนเนี่ยมันถูกที่สุดกับผู้ประกอบการนะครับก็จะรับว่ามันจะมีวิธีการอะไรแต่ตอนนี้ก็
ครับ
2% ที่เป็นขั้นต่ำที่ซอฟท์โลนที่ธนาคารออมสิน
โอเค ต่ำกว่านั้นอีกได้ไหมครับ
ก็พิจารณาได้ครับได้
พิจารณาได้นะครับเอาละฮะขอบพระคุณมากครับท่านครับเสียสละเวลามากับเรานะฮะ
ครับครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับคุณหนุ่มครับ ครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะโทรได้เลยนะฮะ1213นะครับศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางด้านการเงินนะฮะมีอะไรที่ติดข้องหรืออยากจะทราบอะไรโทรได้1213นะครับไปขอชำระ หนี้แบบผ่อนน้อยลงไปหน่อยก็ได้
ครับ
กู้เงินได้
กู้เงินได้ครับโดยดอกเบี้ยที่ต่ำลงมาครับ
ดอกเบี้ยต่ำๆโอเคขอบพระคุณอีกครั้งครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ